การจัดบูธกางเต็นท์เพื่อขายสินค้าต่างๆ ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในการแสดงศิลปะและวัฒนธรรมของชาวอีสาน มีโซนเครื่องเล่นต่างๆ ไว้สำหรับเด็กและครอบครัว เพื่อสร้างความสามัคคีภายในครอบครัวและความสนุกสนานภายในงาน มีทั้งชิงช้าสวรรค์ รถบัมป์ และสัตว์เลี้ยงต่างๆ กระต่ายขนฟูฟ่อง หนูฮิปโป ผู้ไม่กลัวความหนาว ภายในงานยังมีหมอลำมากมาย เพื่อสืบสานวัฒนธรรมของชาวอีสาน เป็นวิถีชีวิตชาวอีสานอย่างแยกไม่ออก โดยหมอลำทำหน้าที่เล่าเรื่องราว สะท้อนวิถีชีวิต ขนบธรรมเนียม และเป็นศูนย์รวมความบันเทิงในงานประเพณีต่างๆ ทำให้หมอลำกลายเป็นสัญลักษณ์ที่แข็งแกร่ง และเป็นที่รักของคนอีสานทุกยุคทุกสมัย ความสัมพันธ์ระหว่างหมอลำกับชาวอีสาน เป็นศูนย์กลางงานประเพณีต่างๆ เพื่อสานความสัมพันธ์ และสร้างความสนุกสนานและเชื่อมโยงกับผู้คน การเล่าเรื่อง หมอลำแต่เดิมมีบทบาทที่เล่าเรื่องนิทานชาดก หรือคำสอนทางพระพุทธศาสนา ผ่านบทเพลง ซึ่งสอดคล้องกับบริบทของงานบุญที่วัด เป็นเอกลักษณ์ของชุมชน การชมหมอลำเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวัน และวัฒนธรรมที่แข็งแกร่งของคนอีสาน การปรากฏหมอลำในงานต่างๆ ถือว่าเป็นการตอกย้ำความเป็นอัตลักษณ์ของท้องถิ่น วิวัฒนาการ หมอลำมีการปรับเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัย มีการผสมผสานดนตรีสมัยใหม่ และแสดงในหลากหลายรูปแบบเช่น หมอลำซุปเปอร์พลังใหม่ หมอลำศิลปินภูไท หรืออีสานนครศิลป์ หมอลำในฐานะสัญลักษณ์อีสาน DNA คนอีสาน หมอลำหยั่งรากอยู่ในสายเลือด และวิถีชีวิตของคนอีสาน เปรียบเสมือน DNA ที่บ่งบอกถึงความเป็นอีสานอย่างชัดเจน สะท้อนวิถีชีวิต กลอนลำหลายบทสะท้อนถึงการทำนา การใช้ชีวิต และความผูกพันของชาวบ้าน ซึ่งทำให้ผู้ฟังรู้สึกอิน และเข้าใจบริบทของตนเอง หมอลำไม่ใช่แค่การแสดง แต่เป็นส่วนหนึ่งของจิตวิญญาณอีสานที่ปรากฏเด่นชัดในงานต่างๆ เป็นทั้งความบันเทิง ศาสนา และการสะท้อนวัฒนธรรมที่สืบทอดมายาวนานจนถึงปัจจุบัน